โทษหน่อยนะคุณผมคนหลงลืมเรื่องหยิบยืมผมลืมง่ายๆยืมเงินคนอื่นผมลืมทุกรายต้องขออภัยผมคนขี้ลืม
ผมอยากจะรู้นักว่าไอ้ที่คุณยืมเงินผมไป 4,000 บาทน่ะเมื่อไหร่จะใช้
เอ๊ยืมเมื่อไหร่กันฮะ
อ้าวก็ตอนนั้นที่คุณบอกว่าจะเอาไปซื้อควายไม่ใช่เหรอ
โอ้ตายแล้วใช่จริงๆอะนะ
โธ่
ผมนึกได้แล้วตอนแรกผมเห็นควายผูกอยู่ใต้ถุนบ้านผมนะ ผมก็เลยนึกว่าพวกขโมยมันขโมยควายของใครมาเลยจูงควายไปแจ้งตำรวจ
เออ
ที่แท้มันก็ไอ้ควายที่ผมยืมเงินของคุณไปซื้อนั่นเองเลยนะโธ่ขอโทษขอโทษลืมไป
อืม
ประสาทมึนงงลงไปลงมา เข้าพรรษานึกว่าปีใหม่ พอถึงวันเกิดนึกว่าวันตาย ผมเคยอับอายเพราะความขี้ลืม โอ้โหฟลุกจังเลยโชคดีที่สุดในรอบปีนี่นายเชื่อไหม เราไปทอดแหเกิดปาฏิหาริย์ งมหาแหก็ไม่เจอทั้งที่น้ำมันก็ตื้นนิดเดียวแหละงมไปงมมาไปเจอเอาปืนจมอยู่ในโคลน ไม่รู้ว่าใครทำหล่นไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ปืนลูกซองยาวอย่างดีซะด้วยนะ
เอ๊ะก็เมื่อกี้นี้เด็กบอกว่านายน่ะโยนปืนลงน้ำแล้วนายก็โดดลงไปงม ไม่
งั้นเหรอ จริงสินะอ้าวอย่างนั้นปืนนี่ก็ปืนของเราเองอะสิ
ก็ใช่อะสิ
โอ้หลงดีใจแทบแย่ขอโทษนะลืมไป หลงหลงลืมลืมซึมซึมเซ่อเซ่อถ้าเผลอก็อย่าถือสาเลยคุณ ความลืมบางครั้งก็ทำให้วุ่น ต้องขอโทษคุณ ผมคนขี้ลืม
พี่จำหนูได้ไหมจ๊ะ
เธอเป็นใครล่ะ
ลื่นสแตนเลสจ้ะ
อะไรนะ
ลื่นสแตนเลสจ้ะ
จำไม่ได้หรอก
อย่ามาแกล้งลืมหน่อยเลยนะตอนนี้หนูกำลังท้องแล้วก็ท้องเพราะพี่นี่แหละเพราะพี่น่ะเคยมีสัมพันธ์กับหนูอ่ะ
อ้าว ที่ไหนเมื่อไหร่กัน
ก็คืนนั้นทั้งคืนน่ะข้างทางรถไฟใกล้ๆกับสถานีพรหมพิรามพี่จำไม่ได้เหรอจ๊ะ
เอ๊จำได้ลางๆพรหมพิราม 30 กว่าคนแล้วก็เอ๊ะเธอชื่ออะไรนะ
ลื่นสแตนเลสจ้า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ฉันนึกออกแล้วฉันพยายามท่องไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าถ้ามีใครถามฉันเรื่องนี้ฉันจะต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนเฮ้ยโถ่เอ้ยลื่นสแตนเลส สติสตังพลาดพลั้งทุกคราวพบสาวๆและเป็นไม่ได้ เห็นใครก็นึกว่าเมียรำไป เคยได้กำไรเพราะความขี้ลืม
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าอะไรกันนะฮะเอ๊ะนี่มันยังไงกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยฮะ
เฮ้ยเรื่องของผัวเมียคนอื่นไม่เกี่ยวนะ
จะไม่เกี่ยวไปได้ยังไงเล่าก็นั่นน่ะเมียเราบ้านนี่ก็บ้านเรา แม่เอาไปซื้อบุหรี่เดียวเดียวเท่านั้นแหละกลับมาก็มีเรื่องซะแล้วเอ๊ะนี่มันยังไงกันเนี่ยฮะ
ก็ติ๋มนั่งอยู่ดีๆอ่ะเพื่อนของพี่เขาก็มากอดมาจูบติ๋มใหญ่เลย
เออ
อ๋อนี่บ้านของนายเหรอเนี่ย
ก็ใช่อ่ะสิ
เรานึกว่าบ้านเราแล้วก็นึกว่าเมียเราซะอีก
โธ่
เอ๊ะ แล้วเมียเราคนไหนนะวะเนี่ย คนที่มีไฝอยู่ที่คิ้วซ้ายนั่นใช่ไหม
เฮ้ย นั่นมันแม่ยายแกโธ่จะบ้าตายแล้ว
เออจริงสินะขอโทษขอโทษลืมไป